จากบ้านฝากรักนะครับ คู่นี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคู่พี่แสบน้องซนนะครับผมสองพี่น้องนี่ใส่ฟันเหล็กด้วยนะครับผม เนเน่ วี สิบแปด และตอง วี แปด ครับ
ครับทั้งคู่จะออกมาถ่ายทอดบทเพลงคู่อีกเพลงหนึ่งของครูเกษมชื่นประดิษฐ์และครูสมานกาญจนพลินที่ได้รับความนิยมจากแฟนเพลงและชอบนำมาไปขับร้องกันอยู่เป็นประจำในงานต่างๆนะครับเพลงชื่อเพราะเพราะ
ครับ
จูบเย้ยจันทร์
โอ้ครับผม
เขาจะจูบกันหรือเปล่า
โอ้นวลละออน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาไกลๆสิจะอายไปไหนกัน
อุ๊ยไม่เอาอุ๊ยไม่เอาเขารู้ทันน้องอายพระจันทร์ดูท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเป็นใจเพราะอยากให้เราสมปอง
นึกนึกเอาแต่ใจตามลำพองแน่ ท่านมองยังดูยิ้มเป็นใดๆ
จันไม่มองแล้วจันไม่มอง
จันไม่มองน้องก็ไม่ให้
จันไม่มองน้องอายอะไร
อายก็ใจเห็นดาวยังจ้อง
นะเมฆมาทับดับแล้วดวงดารามาหอมหน่อยควันตาน้องเอ๋ยอย่ากลัวฉันเลี้ยวมอง
อุ๊ยไว้ดูสิช้ำไปเป็นกอง
โธ่อย่าร้องสิท่านจะเลี้ยวมองดูเรา จันไม่มองแล้วจันไม่มอ
ไม่มองน้องก็ไม่ให้
ง จันไม่มองน้องอายอะไร
อายก็ใจเห็นดาวยังจ้อง
นะเมฆมาทับดับแล้วดวงดารามาหอมหน่อยควันตาน้องเอ๋ยอย่ากลัวฉันเลี้ยวมอง
อุ๊ยไว้ดูสิช้ำไปเป็นกอง
โธ่อย่าร้องสิท่านจะเลี้ยวมองดูเรา
อ่าพอแล้วนะครับ คณะกรรมการครับ ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าคณะกรรมการเนี่ย จะทันเพลงรุ่นนี้หรือเปล่า เชิญพี่แมวครับ
พี่ไก่กับพี่เป็ดทันนะครับผมไม่ก็คู่ของตองและเนเน่นะครับ วันนี้เนี่ยทั้งคู่ทั้งสองคู่เนี่ย สิ่งที่พลาดที่สุดก็คือเรื่องของการ สื่ออารมณ์จากการร้องนะเหมือนกับว่าเป็นเพลงที่เราไม่ถนัดแหละ แล้วเราก็เลยไม่รู้ว่าจะทำจริตของการร้องออกมาเป็นยังไงแต่ว่าเรื่องของการแสดงเนี่ยทั้งคู่ทำได้ดีนะครับทำได้ดีเพราะฉะนั้นเราคงจะไปปรับปรุงในเรื่องของวิธีการร้องว่าทำอย่างไรจะให้ร้องออกมาแล้วฟังกลมกลืนกันมากกว่านี้ตอนนี้มันเหมือนกับแข็งแข็งอยู่ทั้งคู่นะครับโอเคขอให้มีขอให้โชคดีครับ
พี่เป็ดครับ
ครับเออ ก็นะครับตองกับเนเน่นะฮะ คู่นี้เนี่ย เอ่ออาจจะคุมเสียงได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับแล้วก็ต้องชมตองตองมีข้อดีคือเสียงโบราณโบราณดีจัง นะอาจจะเหมาะกับเพลงนี้ส่วนเนเน่เนี่ยครูเสียดายนิดหนึ่งตอนอุ้ยวายเนี่ยมันต้องจริตกว่านี้แล้วมันต้องเรียกเสียงกรี๊ดได้นี่เราอุ้ยวาย มันนิ่งไปนิดหนึ่งนะครับโอเคครับขอบคุณครับ
พี่ไก่ครับ
ครับสวัสดีครับส่วนน้องตองกับน้องเนเน่นะครับคู่นี้เนี่ยอาการเหมือนดูเด็กโชว์อยู่งานโรงเรียนอยู่นะครับ มีความน่าเอ็นดูมีความน่าเอ็นดูคือถ้าผู้ใหญ่เปิดมามาฟังเสียงร้องทั้งทั้งหมดเนี่ยก็คงจะตกใจอยู่เล็กน้อยนะครับแต่ว่า ถ้านับว่าเราเป็นเด็กเนี่ยโอเคมันมันเป็นการที่เราฝึกนะครับ น้องตอง ยังพิชวันนี้มีปัญหามากพี่ไม่แน่ใจกับการ stage บนเวทีหรือว่าการได้ยินอะไรต่างๆมีหลายคนที่อาการเพี้ยนเยอะนะครับวันนี้ แล้วก็เรื่องความละมุนไม่มีนะครับความการการตีความน้องเนเน่อาจจะต้องมากกว่านี้คือคือให้ความเป็นเด็กออกมาเลยไหนๆเราทำไม่ได้เราต้องต้องร่วมสมัยร่วมกับวัยเราคำที่ออกมาปากของเราเนี่ยจะต้องพูดเหมือนกับที่เราพูดอยู่จะดีที่สุดนะครับโชคดีทั้งคู่ครับ
ขอบคุณครับ ช่วงหน้านะครับสองคู่